นี่แหละทุกคน เพิ่นว่าเงินคืองาน งานคือเงินเนาะ มื้อนี้ข้อยตื่นตั้งแต่ตี 1 พู้นเด้ บ่ทันได้นอนจักเทื่ออยู่ ตื่นขึ้นมาก็มาหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินไว้ ว่าสิผัดมาม่าแหม น้ำมันหมูก็บ่มี แนวอยู่ท่งเนาะ ซอยหมูไว้แล้ว ขนาดมีดก็ยังเอามีดสองคมเนาะ ซอยเอา เจ้าคิดเบิ่งดู น้ำตาลก็บ่มี บ่มีครบจักอย่าง กระเทียมก็บ่มี ข้อยลืมมาเบิด บาดทีนี้รถข้อยก็บ่ได้เติมน้ำมันมาหลาย ข้อยสิออกไปอีกข้อยก็คร้าน ข้อยก็ย้านข้อยได้ยู้เนาะ ฟ้าวเฮ็ดแนวกินแนวอยาก ฟ้าวไปหาเฮ็ดเวียก ซามบ่ทันได้อยากนอนซั้นเดะ มื้อนี้กินกาแฟสี่ซองแล้วทุกคนเอ้ย ก่อนสิไปกรีดยางก็ซองหนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมาอีกซองหนึ่ง ก่อนสิมาเฮ็ดงานก็อีกซองหนึ่ง มื้อแลงนี่ก็สิบ่เอาอีกซองหนึ่งติ ก็สิเป็นสี่ซองพอดีตั่ว สำหรับมื้อนี้ดอกหวา กินหลายๆก็บ่ดีเนาะทุกคน กินกาแฟสี่ซองมื้อนี้แหม ได้หมูมาตั้งแต่ตลาดมื้อก่อนนี่ล่ะ ก็เลยเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้ก็เลยคิดพ้อ เอ้า เอาหมูไปผัดกินกับมาม่าก่อนนา เว้าอย่างดีเด้ทุกคน แต่ว่าแฮ่งอุปกรณ์แฮ่งบ่เอาไป เครื่องครัวข้อยมันบ่ครบ น้ำมันหมูบ่มี ข้อยก็เลยรวนเนื้อ อันได้เจียวกระเทียมกับใส่น้ำตาลก็สิแซ่บอยู่เด้ ข้อยว่านี่เนาะ มื้อบ่เอาข้าวไปบัดอยากกินข้าวทุกคน บัดมื้อเอากล่องข้าวไปบัดบ่อยาก โอ้ย ข้อยละงึดเจ้าของหลาย จักสิกินข้าวกับอิหยังเว้ย เอาปลาแดกบองไปนำข้อยก็บ่อยากเนาะ บัดทีนี้ก็เลยเหลียวไปเห็นบักพริก ก็เลยเอาเด็ดบักพริกมากินกับอันต้มมาม่าก่อนนา ป๊าด ลูกโดดแหม ข้อยแฮ่งเป็นคนปลูกบักพริกอันเผ็ดๆซะแล้วบาดทีนี้ แนวใส่ปุ๋ยดู๋เนาะ ฉีดยาบำรุงหมู่นั้น ฉีดคักฉีดแหน่ข้อย ต้มมาม่าเอาคือจั่งผัดนี่ล่ะทุกคน หลังจากที่ต้มเรียบร้อยแล้วก็เทใส่ถาดตั่วบาดทีนี้ มาเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำกัน อันนี้ข้าวเที่ยงเด้นี่ เพราะว่าคาหยอดน้ำกรดอยู่ ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดเวียกยามมื้อเช้า จั่งค่อยได้มากินข้าวเที่ยงเทื่อเดียวเลย แมวน้อยก็นอนเฝ้าอยู่ หาบ่เห็นสองมื้อแล้ว แมวน้อยหัวแต่เห็น ทีแรกข้อยก็ว่าสิบ่หาแล้วล่ะ ไปกรีดยางมาจั่งใดจั่งเห็นตาเหลี่ยมแมบๆอยู่ ก็เลยเอิ้นเบิ่งซั้นเดะ โอ้ย แม่นอีหลี แมวข้อยมาแล้ว ข้อยคิดฮอดคือหยังนี่ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วก็มาเฮ็ดเวียกตั่วจ้าบัดทีนี้ เฮ็ดเวียกอันว่าสิก่นบักพริก ก่นหลุมบักพริก เพราะว่าโนน ก่นไฮ่ข้อยมันโนนซั้นเดะ คันถ้าข้อยบ่ก่นเอา ข้อยย้านปุ๋ยมันไหลหนีนั่นนะ เทิงบักพริกข้อยมันกำลังสิแตกจักหน่อยแล้ว ตายบ่เบิดล่ะทุกคน มันเป็นอิหยังบุ มันเป็นฮากดำซะใดบุ แต่ว่าเว้าพื้นแตกต้นใดบ่ตายก็แตกคักคัก ใส่เรียบร้อยแล้วจ้า ปุ๋ยบักพริกหั้นนะ บ่ทันได้แล้วปานใดดอก เหลืออีกเคิ่งหนึ่ง มื้ออื่นก็สิไปหว่านข้าว ปุ๋ยบักพริกก็สิพักไว้ซะก่อน เตรียมตัวสิกลับบ้าน ก็เลยคิดพ้อว่าบ่ทันได้หดบักทุเรียนที่ปลูกไว้เมื่อวานนี้ ก็เลยมาหดซั้นเดะ ตัดภาพมาฮอดบ้านเลยทุกคน มาเห็น คิดพ้อว่ามีกระดูกหมู อันเอาไว้ตั้งแต่สองมื้อแล้วล่ะ แต่มื้อไปตลาดนั่นล่ะ ก็เลยเอามาทอดก่อนนะ ทีแรกว่าสิอ่อม ก็เลยขี้คร้านหาผักแหมทุกคน ข้อยก็ลืมเอาผักใส่อยู่ไฮ่มา ผักใส่อยู่ข้างห้วยแหม งามงาม ข้อยว่าสิเอามา ข้อยก็เลยลืม หลังจากที่ซอยเอาไปล้างเรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องปรุงตั่วจ้า ใส่ผงชูรส ใส่รสดี ใส่น้ำปลา ใส่เกลือตั่ว กับซอสน้ำมันหอยนั่นล่ะจ้าทุกคน อันนี้มันเป็นซอสน้ำมันหอยแบบเจแหม ก็แซ่บไปอีกอย่างอยู่เดะล่ะทุกคน หลังจากที่เอียบเรียบร้อยแล้ว ก็มาตั้งกระทะจ้า น้ำมันร้อนแล้วก็เอาหมูลงไป ใส่น้ำมันหลายๆ จักหน่อย เพราะว่ามันสิได้ท่วมหมู เพราะว่ามื้อนี้ข้อยทอดหมูหลาย ข้อยว่าสิทอดไว้ถ้าให้ลูกสมุนข้อยกินนำนั่นนะ เป็นกระดูกใหญ่ดอก ข้อยก็เลยบ่ห่วงปานใด พอได้ฝนแข้วบัดห่าเขาคันนั่นนะ ลูกข้อยนั่นล่ะ มีอยู่เจ็ดโต หลังจากที่รอให้หมูสุกก็ไปตัก อันแกงตั้งแต่มื้อเช้านี่ล่ะทุกคน เอามาอุ่น แกงปลากระป๋องใส่เส้นร่อนก็แซ่บอยู่เดะล่ะ ก็เอามาพักไว้ซะก่อนให้มันเย็นจักหน่อย แล้วก็มาตำบักถั่วตั่ว ถ้าหมูสุกเรียบร้อยแล้วจ้า หมูก็ได้ หลายคักหลายแหน่ มื้อนี้ข้อยซื้อจักบาทบุ ประมาณโลหนึ่งบุล่ะ ข้อยทอดเบิดเลยเดะนั่นน่ะ ทอดมันก็ต้องอยู่กับคนเอียบเนาะ เอียบแซ่บก็แซ่บ แต่ว่าข้อยก็ว่าข้อยเอียบแซ่บอยู่เดะล่ะ ผู้หนึ่งก็ได้ เอาหมูขึ้นจากกระทะเรียบร้อยแล้วก็มาตำบักถั่วใส่เครื่องปรุงตั่วบาดทีนี้ทุกคน เครื่องปรุงก็สิมีอิหยัง น้ำปลา ผงชูรส ปลาแดก บักนาวซั้นตั่ว ขาดบ่ได้ล่าสุดก็คือบักกอกนั่นล่ะจ้า บักกอกที่เก็บมาตั้งแต่หว่างหนาวหว่างหั้นล่ะ หว่างเกี่ยวข้าวหว่างหั้นล่ะ ต้นนี้ได้กินโดนคัก นวลมันหลายเนาะจ้า ตำเรียบร้อยแล้วก็ขวดใส่จานตั่ว พร้อมเสิร์ฟตั่วบัดทีนี้ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันทุกคน แซ่บอยู่ดอกคันข้อยเฮ็ดแนวกิน ข้อยบ่ให้ผู้อื่นเฮ็ดดอกทุกคน ข้อยว่ามันเฮ็ดบ่แซ่บ ตั้งแต่ซื้ออาหารสำเร็จข้อยก็บ่ค่อยซื้อดอก มื้อใดเมื่อยอีหลีจั่งค่อยซื้อ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินอิหยังซั้นดอก ส่วนมากก็สิบอกตั้งแต่ลูกชายล่ะไปซื้อ คันไปจ่ายตลาด ข้อยบ่ไปดอก เพราะว่าข้อยงานหลาย แซ่บอยู่เดะล่ะ ซิมเบิ่งแล้วก็ได้ บักนาวนั่นเจ้าของบ่กินดอก ข้อยซังมันเปลือกหนา บักนาวหลังบ้านข้อยแหม บักนาวแม่ข้อยเอามาให้เปลือกบางๆ น้ำหลายหลาย หน่วยน้อยๆ ใส่ละหอมเฮียนๆ ดีๆ เพิ่นก็บอกว่ามีคนเอามาให้เพิ่นพะนะ มาเด้อจ้าทุกคน กินข้าวจ้า